จะมัวงอนกันไปทำไม บินเป็นคู่เที่ยวเป็นคู่กับโปรรู้ใจ Summer Fly Summer Free กับบางกอกแอร์เวย์สเริ่มต้นที่ สี่พันเก้าร้อย บาทต่อท่าน บิน สอง คนที่พักฟรี สอง คืน วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นี้
เอาความเจ๋งที่เรามี ออกไปทำดีให้คนอื่น นี่ดิ เจ๋งจริง แค่เริ่มจากแบ่งปันหนึ่งวันในหนึ่งปี คลิก one day one year dot com
ไทยพาณิชย์ไปด้วยกันไปได้ไกล
สนุกกับดนตรี
ไม่ต้องไปคิดไม่ต้องมีกรอบไม่มีเหตุผลมาครอบเราไว้ โลกเราถึงกว้างใหญ่ มัวรออยู่ได้ไง เล่นซนให้มันเต็มที่ เรื่องราวตั้งมากมายคนไปกับฉันสิ Will you fun with me right now?
ชีวิตสนุกถ้าไม่หยุดค้นหา แล้วคุณน่ะ
กลับอยู่กับแบงค์กันต่อนะครับผมในรายการ channel v music Thailand I AM SIAM นะครับผมช่วงนี้แอมแซมสุราวนะครับก็อย่างที่บอกไปในช่วงแรกนะครับแบงค์มีนัดกับสาวเสียงดีน่ารักหลงใหลในงานศิลปะถ่ายรูปก็เก่งร้องเพลงก็เก่งแต่งเพลงก็เก่งอีกนะครับนั่งอยู่ข้างๆแบงค์แล้วตอนนี้นะฮะแป้งโกะนั่นเองครับ เดี๋ยวนั่งเดี๋ยวนะ ครับผม สุดยอดนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับแป้งโกะครับสวัสดีนะครับผม
ก็ค่ะสบายดีเป็นหวัดนิดหน่อยค่ะ
เป็นหวัดนิดหน่อยนะฮะและหลายคนเนี่ยอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาแป้งโกะในมิวสิกวิดีโอของซิงคูล่าไหมครับ
ค่ะ ใช่
โอ้โห เป็นไงผลตอบรับตอนนั้นตอนเราไปเล่นมิวสิกวิดีโอซิงคูล่ามีคนจำได้ไหมพอเราเป็นศิลปินแล้วมีคนเอ้ยเคยเห็นคุ้นคุ้นหน้านี่
ใช่มีคนมีคนจำได้
ครับ
ประมาณหนึ่งจากตัวนั้นเลยเพราะว่าเหมือนกับ เอ็ม วี เขาก็โด่งดังอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ส่วนใหญ่ก็จะมีคน
ครับ
มีคนจำได้ว่าไปเล่น เอ็ม วี ด้วย
ครับผมแต่ทราบมาว่าที่จริงแล้วเนี่ยแป้งโกะเนี่ยมีแบบชื่อเสียงมากในการนำเพลง cover แล้วก็โพสต์ลง YouTube ด้วย
ค่ะ
มีเพลงอะไรบ้างครับแป้งโกะครับ
ก็อันนั้นจะหลังจากไปเล่น เอ็ม วี มาแล้วสักพักหนึ่งก็จะมีเพลงมีเบาๆเนี่ยค่ะที่ที่เล่น
ครับผม ครับ
เอ็ม วีมาแล้วก็มีเธอคือของขวัญของพี่สิงโตนำโชค
ของซิงคูล่านะ ครับ
มีเผื่อลืมของวันทูริโซทะเลใจแล้วก็
ครับ
ล่าสุดอ้อมีคิสมีด้วยค่ะแล้วก็ล่าสุดแต่งเองร้องเองเลยค่ะ
อ่ะฮะ อ่าวันนี้เรามีคลิปจาก
นะ
YouTube มาให้ดูด้วยจะเป็นเพลงนี้ฮะ นี่เป็นเพลงอะไรครับแป้งโกะ
อันนี้เพลงเบาๆค่ะเป็นช่วงผอมของชีวิต
<laughs> นานหรือยังครับสำหรับคลิปนี้
<coughs> ถ้านับจริงๆก็ประมาณน่าจะเป็นน่าจะปีนึงได้แล้วนะคะใช่เพราะว่าจำได้ว่าช่วงไปถ่ายเป็นช่วงเดียวกับที่ไปถ่ายเบาๆน่าจะเป็นประมาณช่วงเดือนสิงหากันยาค่ะ
ปีหนึ่งแล้ว อ่า เดี๋ยวเรามีอีกคลิปหนึ่งนี่ก็คือร้องในห้องเลย
ห้องนอนเลยค่ะเห็นข้างหลังก็คือเป็นผนังนั่งนั่งบนเตียงก็ดีดกีตาร์อะไรเงี้ย
อืม อ๋อ น่ะมีเพลงนี้เธอคือของขวัญนะครับ
ค่ะ
คลิปแรกคือคลิปอะไรครับที่เราเป็นเบาๆนะ
เบาๆ ใช่ค่ะคลิปแรกเป็นเบาๆ
ก็ยังมีโดเรมอนกับหมีแพนด้าก็ยังอยู่ในห้องเดิมนะฮะ
หมีแพนด้า มันก็อยู่ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ตอนนี้ก็ยังอยู่
เออ อืม โอ้โหแล้วเราคิดยังไงตอนนั้นที่เราเฮ้ยเดี๋ยวเราร้องเพลงดีดกีตาร์เองดีกว่าแล้วโพสต์ลง YouTube
ก็ก็คือจะว่าไปก็แบบเหมือนเหมือนก็ปกติก็คือมีอัดมีอะไรไว้อยู่แล้วแต่ว่าเราก็ไม่ได้เหมือนกับว่า กล้าวไปลงลงสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็จะมีแต่คลิปเสียงอะไรเงี้ยค่ะถ้าคนเข้าไปดูในช่องก็จะเห็นว่ามีคลิปที่เป็นเสียงเปล่าๆด้วยแต่ว่าตอนนั้นไปเล่น
อ่าฮะ ครับ ฮะ
เอ็ม วี มาก็เลยเหมือนกับว่าโอ้โหไหนๆเอาหน้าออกสื่อสักขนาดนั้นแล้วนะ
อ่า
ไม่กลัวอะไรอีกอะไรเงี้ย
อ่าก็ลงเลย
ก็เลย ลองดูอะไรเงี้ยค่ะ
ก็แสดงว่าเราก็ชอบร้องเพลงมาตั้งนานแล้วแล้วกีตาร์นี่เราเล่นมาตั้งแต่ตอนไหน
ก็ ก็ชอบร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กๆก็ร้องพวกคาราโอเกะอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่า
ครับ ครับผม
กีตาร์ก็มาหัดจริงจังเมื่อไม่นานมานี้
อืม
ก็แต่คือจริงๆตอนแรกแบบไม่ได้กะจะให้ให้เหมือนกับว่า คนเข้ามาดูเยอะขนาดนั้นคือกะลงแล้วให้เพื่อนๆดูอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
มันก็ค่อนข้างจะฟลุกว่าแบบคน กดมาดูกันเยอะ
อืม ครับผมแล้วเป็นไงมั่งพอคนคนเยอะขนาดนี้เขาเขา ได้มีคอมเมนต์อะไรมาว่าทำไมคนมาดูแป้งโกะเยอะมากมายขนาดนี้สำหรับคลิป
อ๋อ ก็คิดว่าเป็นหลายๆอย่างนะคะอย่างอย่างคลิปแรกเพราะว่าเป็นเนื่องจากคิดว่าไปลงเขาเรียกว่าอะไรไปเล่น
ครับ
เอ็ม วี มาด้วยแล้วก็เอาเพลงนั้นมาร้องด้วยเพลงแรกมันก็เหมือนแบบ
อ่า ครับ
เอ็ม วี เขาโด่งดังมันก็เหมือนเป็นแบบประจวบเหมาะกันพอดีปุ๊บคนก็เลยเข้ามาดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ่าแล้วก็พอมาทำงานเพลงจริงๆเนี่ยไม่ไงมาไงครับแป้งโกะทำไมถึงได้มาออกเป็นซิงเกิลของตัวเอง
อ่ะก็ก็คือผู้กำกับ เอ็ม วี นั่นแหละพี่ต้นผู้กำกับ
ครับ
เอ็ม วี เบาๆเนี่ยนะคะก็พาไปคุยกับที่
ครับ
Believe Record ก็คือช่วงนั้นเนี่ยเหมือนกับว่าที่
อืม
Believe ก็ยังไม่มีศิลปินหญิง
อืม
แล้วก็อยากทำศิลปินหญิงก็เลยไปคุย
อืม
ค่ะก็พอไปคุยปุ๊บก็ตกลงกันว่าเออเนี่ยเดี๋ยวเราทำเรื่องปริญญาโทเรียนเสร็จอะไรเสร็จก็จะกลับมาทำเพลงกับที่ Believe
ก็ได้กลับมาทำ
ค่ะ
ครับผมแล้วมันแตกต่างกันไหมพอเราทำคลิปร้องเพลงกล่าวว่าจะให้เพื่อนๆฟังใน YouTube กลับต้องมาเป็นศิลปินจริงๆเราชอบอะไรมากกว่ากันหรือว่ามี
ต่าง ก็คนละอย่างค่ะอย่างอย่างใน YouTube เราก็จะเราก็เหมือนกับว่าลองเล่นเหมือนแบบ
อ่ะฮะ
เราก็รู้สึกเหมือนเราลองให้ตัวเองฟังอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ดังนั้นนี่คือถ้าเราพอใจในแบบ คุณภาพระดับนี้เราก็ลงอ่าแต่ว่าพอมันมาทำเพลงจริงๆก็เหมือนกับว่ามันต้องผ่าน
อืม
หลายขั้นตอนแล้วก็ต้องคำนึงถึงคนฟังที่มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ประมาณนั้น
ยากกว่า
ยากกว่าแต่ก็สนุกกว่า
แต่ก็สนุกกว่านะครับผมได้ยินข่าวมาว่าแป้งโกะเป็นหนึ่งในทีมที่ช่วยออกแบบมิวสิกวิดีโอให้กับ เอ่อพี่จิกาด้วยกับเพลงนิดหนึ่งโอ้โห
อ๋อ ใช่พี่ลูกว่า
เล่าให้ฟังหน่อยครับ
ก็ก็คือ มันก็ต้องย้อนกลับไปที่พี่ต้นเหมือนกันคนที่ทำ เอ็ม วี เบาๆเนื่องจากคุยกันถูกคออะไรเงี้ยค่ะก็เลย
อ่าฮะ ครับ
แป้งเป็นคนทำกราฟิกแล้วก็ทำพวกภาพประกอบอะไรอย่างงี้อยู่แล้ว อ่ะก็เลยก็เลยเหมือนคุยกันแล้วพี่ก็บอกเออเดี๋ยวจะให้มาช่วยวาดแอนิเมชันอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ ครับ
ก็เลยได้มีโอกาสมาวาดตัวนี้แล้วก็ช่วยเขาทำพวก stop motion อะไรอย่างงี้แล้วก็มี วาดเป็นแอนิเมชันก็พี่เขาก็ฟรีเลยก็คือให้เป็นวิดีโอมา
อืม
เป็นวิดีโอ footage มาแล้วก็อยากจะวาดแบบบอลลูนอยากจะวาดอะไรก็วาดเลย
ก็เต็มที่เลย
ก็เต็มที่ได้เข้าชิงด้วยใช่ไหม
เข้าชิงด้วยนะฮะโอ้โหมิวสิกวิดีโอเทคนิคพิเศษยอดเยี่ยมนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวยังไงต้องมารอลุ้นเนาะว่าจะได้รับรางวัลหรือเปล่านะครับอ่ะมาพูดถึงซิงเกิลของแป้งโกะเองดีกว่า Postcard เพลงนี้ทำไมชื่อ
เชียร์กันด้วยนะคะ ใช่ ค่ะ
Postcard
Postcard ก็เนื่องจากเหมือนกับว่าย้อนกลับไปว่าตอนที่ทำเพลงอยู่เนี่ย
อือฮึ
ได้ดนตรีมาแล้วได้อะไรมาแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
แต่งทำนองเรียบร้อยแล้วก็ยังไม่มีเนื้อเพราะว่าเหมือนแบบเรายังไม่เคยเขียนเนื้อที่จริงจัง
ครับ
คือก่อนหน้านั้นจะเขาเรียกว่าอะไรคะแต่งเพลงแบบขำๆแต่งกับเพื่อนอะไรเงี้ย
อืม
เออแบบนั่งดีดกีตาร์คุยเล่นเฮฮาอย่างงี้ใช่ไหม
อืม
ก็ก็เลยเหมือนแบบนึกไม่ออกสักทีค่ะพี่ฟั่นโปรดิวเซอร์พี่ฟั่นโกมลก็เลย
ครับ
เรียกเข้ามานั่งคุยอย่างซีเรียสเคร่งเครียดแบบว่าเนื้อมันต้องมาแล้วนะไม่งั้นแบบแกไม่ได้ออกเพลงอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
ก็เลยนั่งคุยกันถึงชีวิตนู่นว่าเราชอบทำอะไรนู่นนี่นู่นนี่
อืม
ก็มาลงตัวที่ว่าเราเป็นคนชอบท่องเที่ยวชอบถ่ายรูปซื้อโปสการ์ด
อืม
เขียนโปสการ์ดหาเพื่อนเลยหาตัวเองอะไรเงี้ยค่ะเวลาไปเที่ยว
ก็คือเป็นเป็นเป็นเรื่องจริงอยู่แล้วคือแป้งโกะชอบอย่างนี้อยู่แล้ว
ใช่ค่ะ อ่าแล้วเราก็เลยแบบเฮ้ยเออเนี่ยพี่ฟันแม่งมีแบบเคยเขียนโปสการ์ดแล้วไม่เขียนที่อยู่
อ๋อ เออ
เออแต่คือคือเหมือนกับว่าในแง่นั้นก็เหมือนเราแค่เขียนอะไรเพ้อเจ้อแหละเหมือนบางทีเราไปเที่ยวเราเขียนอะไรเพ้อเจ้อใช่ไหมคะถ้าส่งไปที่บ้านแม่ก็จะอ่าน
ครับ อ่า อ่า
อ่ะเราก็จะอายแม่
ครับ
ก็เลยก็เลยแบบไม่เขียนที่อยู่แต่คือจริงๆก็คือ พี่ที่ไปรษณีย์คงอ่าน
<laughs> อ๋อก็คือเขียนจริงๆก็คือเขียนไปเรื่อยเวลาไปเที่ยวอะไรก็เขียนไปเรื่อย
ใช่ไหม เขียนจริงๆค่ะ ใช่บางทีมันจะน้ำเน่าไงแบบฉันมองฟ้าแล้วก็อย่างงู้นอย่างงี้เพ้อเจ้ออะ
ก็ส่งไปที่ไปรษณีย์เฉย
ใช่ก็แบบเหมือนแค่อยากเขียนนะคะ
ก็ส่งเหมือนก็ส่งไปเฉย
ขำๆอะไรเงี้ยไม่ซีเรียสไม่ได้มีความโรแมนติกอะไรอยู่ในนั้นแต่ว่าเราก็เลยหยิบแบบ
ๆเออ
ไอเดียเนี้ยมาบอกเฮ้ยพี่ฟั่นอันเนี้ยเดี๋ยวลองใส่แบบ แทนที่อยู่ เป็นเป็นบุคคลสักคนหนึ่งที่เราไม่รู้ว่าเขาอยู่ที่ไหนดีไหมอะไรเงี้ยใส่ความโรแมนติกเข้าไปก็เลยออกมาเป็นเพลงโปสการ์ด
อืม อ๋อนี่ก็คือเป็นเนื้อหาเพลงใช่ไหม
ค่ะ
มีอย่างอื่นอีกไหมฮะนอกจากที่เออเราเขียนหาใครสักคนหนึ่งแล้วก็ไม่รู้ <laughs> เขาคนนั้นอยู่ที่ไหนเออ
อ่า หมายถึงว่ายังไงคะมีเนื้อหาของเพลงก็มีแค่นั้นแหละค่ะจริงๆแบบ
เนื้อหาของเพลงนี้จริงๆแล้วมีอีกไหม
point หลักๆก็มีแค่นั้นก็ตอนแรกก็จะมีเกริ่นว่าแบบ
ครับ
อากาศดีๆนั่งมองดูดอกไม้จิบกาแฟตอนบ่ายกลิ่นกาแฟตอนบ่ายก็ก็เหมือนเอาเรื่องปกติของเราว่าเราชอบเข้าร้านกาแฟชอบ
อืม ครับ อ่าฮะ
ถ่ายรูปนั่งมองดูรูปถ่ายจดเป็นความสุขไว้อะไรอย่างเงี้ยเอาตัวเองลงไปล้วน
อ๋อ อ่าเพลงมาแล้วนะฮะตอนนี้มิวสิกวิดีโอพี่จ๋าบอกว่าชอบมากภาพในมิวสิกวิดีโอเพลงนี้โอ้โหเล่าถึงให้ฟังหน่อยว่าเป็นยังไงบรรยากาศไปถ่ายที่ไหนครับ
ๆค่ะ ก็ถ่ายนั่งรถไฟจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ค่ะ
ครับ
ผ่านกี่จังหวัดอันนี้ไม่ทราบ
จำไม่ได้ถ่ายมิวสิกวิดีโออยู่
จำไม่ได้ดังนั้นก็เลยต้องตอบว่าไปถ่ายที่เชียงใหม่
นะฮะ
ก็เห็นภาพสวยๆก็หรหดประมาณนึงเพราะว่าแบบ
อืม
ก่อนหน้านั้นคือเพิ่งสรุปเพิ่งสรุปเออ ไปถ่ายแบบกองโจรมากค่ะ
ครับ
คือก็ไปกับพี่ที่ทำ เอ็ม วี เบาๆเนี่ยแหละ
channel V ก็ชอบถ่ายของชอบ
รู้สึก รู้สึกจะเอ่ยชื่อพี่เขาบ่อยมาก
เออ
ก็
เออ
ก็ด้วยความที่สนิทกันอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบเออเดี๋ยวให้พี่เขาทำให้เราไว้ใจ
ครับ อืม
ก็จะได้แบบเหมือนกับคุยเรื่องไอเดียตัวเองลงไปได้ด้วยแล้วก็คุยกันสรุปก็คือสรุปไม่ได้สักทีว่าจะที่ไหนยังไง
อืม
พอได้ปุ๊บก็คือแบบ พี่เขาก็โทรมาแป้งอีกสองวันไป
อืม
นี่ก็แบบเออแต่ว่าถ่ายในรถไฟอะไรอย่างเงี้ยเป็นไอเดียเราอยู่แล้ว
เออคือชอบท่องเที่ยวอยู่แล้ว
ใช่ค่ะก็ ก่อนหน้านั้นไปก็เลยไปเขาเรียกว่าอะไรคะแนะนำตัวกับวิทยุมาวันนั้น เดินสายด้วยชุดคอนเซปต์ใช่ไหมคะ
<laughs> ครับ
มาถึงปุ๊บ
เออ
รถไฟออกทุ่มหนึ่งอะค่ะมาทั้งชุดแบบติดดอกไม้อะอย่างเงี้ยวิ่งอยู่ในหัวลำโพง
เออ จัดเต็ม จัดเต็มเลยแบบนั้นเลย
ค่ะลากกระเป๋าโดยถือกีตาร์วิ่งเข้าหัวลำโพงใช่ไหม
เออ
กลัวไม่ทัน
เออ
ไปถึงทุ่มครึ่งรถออกทุ่มหนึ่ง
เอ้าทันไหมครับทีนี้
ทันค่ะพอรถสรุปรถเลื่อนเป็นสามทุ่ม
อ๋อ
เหนื่อยฟรีแบบนั่งมอไซค์อะพี่นั่งกระโปรงใส่กระโปรงเงี้ยนั่งมอไซค์อะ
<laughs> ก็คือเป็นชุดแบบคอนเซปต์เลยแบบนั้นเลยเอาตลกเลย
เขาก็คงนึกว่าคนบ้า
แล้วคนมองเยอะไหมฮะที่หัวลำโพง
ไม่ได้สนใจอะค่ะ
<laughs> แล้วพอขึ้นบนรถไฟแล้วเราเริ่มถ่ายมิวสิกวิดีโอตอนนั้นเลยไหม
ไม่ค่ะก็คือรีบรีบเปลี่ยนเสื้อผ้าเลยเพราะว่าเสื้อตัวนี้ต้องเก็บไว้ใส่อีกหลายวัน
เออตอนนี้ก็ต้องเออนะ
ใช่แล้วใส่มาแล้วสองวันด้วยนะ
สามแล้วสองวัน
ไม่น่าบอกเลยใช่ว่า
สามแล้วอีกสองวันต้องก็สามสี่วันเลยเออเหม็นไหมฮะเหม็นไหมไม่เหม็นแล้ว
มันเป็นชุดแบบชุดคอนเซปต์อะไรอย่างงี้อ่ะ ก็ จังหวะนั้นก็ไม่มีสติแล้วค่ะ
<laughs> แล้วเป็นไงภาพออกมาสวยไหมอย่างที่คิดไว้ไหมชอบไหม
ก็ อย่างที่คิดไว้เลยค่ะเกินเกินกว่าที่คิดไว้ด้วยความที่อาจจะแบบพี่เขาก็ถ่ายสวยด้วยบรรยากาศทุกอย่างเป็นใจ
ครับ ครับ
ตื่นมาประมาณตีสี่ขึ้นรถไฟแต่งหน้าถ่ายประมาณหกโมงเช้าอะไรเงี้ยค่ะแสงสวย
อืม ครับ ครับผม อืมน่าจะชื่นชอบนะหลายคนนะแบงก์ก็จะจะขอดูอีกครั้งนะครับเดี๋ยวไงได้ดูกันอย่างแน่นอน
ใช่ ค่ะ
พูดถึงคอนเซ็ปต์แล้วก็แนวเพลงของ Postcard ดีกว่าเพลงนี้มัน
อืม
มียังไงประมาณแนวเพลงแบบไหน
ก็ก็ถ้าตามจำกัดไว้ในซีดีจะเขียนว่าเป็น acoustic lounge
ครับ
ก็จะเป็นเหมือนกับว่า acoustic ก็มีเสียงกีตาร์โปร่งมีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะคำว่า
อืม
lounge ในที่นี้ก็คือพวกมันจะมี sound พวกเปียโนที่มีกลิ่นของแจ๊สหรือเพลงที่เขา เล่นใน lounge แบบแจ๊สอะไรอย่างนี้ผสมผสานกันแต่ถ้าถามแป้งก็คือฟังง่ายๆสบายๆค่ะ
ครับ อืม ก็เป็นเพลงฟังสบายๆ เนื้อหาก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากนะครับเราจะได้เห็นซิงเกิลต่อไปของแป้งโกะอีกหรือเปล่าครับ
มีค่ะตอนนี้กำลังทำอยู่ค่ะก็คือถ้าไม่ผิดพลาดอะไรนะคะก็ตอนนี้กำลังเขียนเนื้ออยู่
อืม อืม
ก็อาจจะได้ฟังกันน่าจะช่วง ไม่เกินปีนี้แหละไปปลายปี
อืม
ใช่ไหมนี่ก็ปลายนี่ก็ปลายแล้วป่ะคะ
ยังยังอยู่ในกลางปีอยู่วะหรือปลาย
อ๋อเหรอยัง กลางปี
น่าจะกลางปีอยู่เนาะ
ช่วงปลาย ก็อีกสองสามเดือนอะไรเงี้ยค่ะ
สองสามเดือนได้ฟังแน่นอน
สองเดือนอะไรอย่างงี้
ซิงเกิลนี้เรามีดิสแต่งเนื้อร้องหรือว่า มีส่วนร่วมอะไรในซิงเกิลนี้หรือเปล่า
ก็ ก็ตอนนี้แต่งเนื้อร้องอยู่ค่ะแต่งเองเนื้อร้องแต่ว่าดนตรีก็จะมีคนทำให้
อืมพี่โปรดิวเซอร์เขา request มาเลยบอกว่า
มีเต้น
จะมีแบบว่ามีเต้นๆหน่อยไหมจังหวะแบบสนุกสนานขึ้นมาอีกหรือเปล่ามีไหม
คือจังหวะนี้สนุกสนานแน่นอนแต่ไอ้เต้นเนี่ยไม่สัญญานะคะ
อ่า <laughs> คือถนัดร้องอย่างเดียว
วันนั้นไปเต้นมาที่งานคอนเสิร์ต
อ่าฮะ
อาร์มแชร์ก็กลัวเขาทำกลัวงานเขาล่มมากอะ เต้นไม่เป็นค่ะ
คือเด็กกีตาร์นั่งร้องโอเคแล้ว
ขอนั่งขอนั่งเฉยๆละกันอะไรเงี้ยมีโยกโยกบ้างแต่เต้นเลยนี่คงจะอีกนานค่ะก็คง
ขอแล้วเฉยๆแล้วกัน อ่า
อาจจะเหมือนกับหลุดแก่ไปแล้วแล้วก็แบบเออไม่มีอะไรจะเสียแล้วอะไรเงี้ยก็ค่อยเต้น
โอ้โห ขนาดนั้นเลยนะ คือไม่ยอมเต้นนะจะเป็นจะตายไม่ยอมเต้น
ใช่ใช่ ไม่ไหวจริงๆค่ะ
นะฮะผมถ้าใครเจอแป้งโกะเต้นอยู่ที่ไหนคอนเสิร์ตไหนสักแห่งหนึ่งถ่ายมานะฮะ <laughs> ถ่ายมานะครับผม
มันจะเป็นคลิปที่มีค่ามาก
โอ้โหด้านนั้นนะโอเคนะช่วงนี้ก็พูดคุยกันสนุกสนานเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าครับแป้งโกะยังอยู่กับเรานะฮะพร้อมโชว์พิเศษด้วยนะครับยังไงก็อย่าลืมติดตามชมแล้วกันนะฮะย้ำหัวข้อ
ค่ะ
เอส เอ็ม เอส นิดนึงนะครับว่าอยากเขียนอะไรลงไปใน Postcard แล้วเขียนให้ใครดี ถ้าแป้งโกะแบบอยากเขียนเขียนอะไรลงไปอีกนอกจากเขียนให้ใครสักคนหนึ่งที่เราไม่รู้ว่าเป็นใคร
อ่า ค่ะ
เราจะเขียนอะไรลงไปอีก
เขียนอะไรลงมาอีกใช่ไหมคะ เออนั่นน่ะสิ
เออ
ประทับตาแก้วกาแฟ
บ่นไหม อืม
ไม่รู้ก็อาจจะ
ให้ใคร เอาแบบว่าเป็นเขียนอะไรที่แม่อ่านได้ดีไหมเพราะเราไม่กล้าส่งกลับบ้านไง
ปกติก็ส่งให้พ่อแม่อยู่แล้วค่ะ
อ่า
อ่าแต่ว่าจะพยายามไม่เพ้อเจ้อทำตัวมีสาระ
เออ
แม่จะได้แบบ ไม่อายเวลารับมาอ่านอะไรเงี้ย
เออ <laughs> เอาละครับนี่ก็คือไอเดียของแป้งโกะเลยครับอย่าลืมครับคิดว่าจะเขียนอะไรลงไปใน Postcard แล้วก็เขียนให้ใครส่งมาทาง เอส เอ็ม เอส ครับ สี่สองสองหนึ่งสี่สี่หนึ่ง นะครับผมเอาละครับผมอะไรนะ อ๋อ นี่แหละฮะวันนี้แป้งโกะต้องได้เขียนแล้วล่ะ
อ๋อใช่
เพราะว่าของรางวัลของเราเนี่ยจะแจก Postcard พร้อมลายเซ็นใช่ไหมแล้วก็จะมีข้อความของแป้งโกะ
ค่ะ อ่าโอเค
เขียนไว้ให้เขาแล้วก็ส่งไปที่บ้านเขา แล้วก็พอแป้งโกะเตรียมเขียนเลยวันนี้กะจะเขียนอะไรครับมีสาระหรือเพ้อเจ้อหรือว่าบ่นไปเรื่อย
เขียนอะไรก็ได้ใช่ไหมคะ
เขียนอะไรก็ได้ครับ
เดี๋ยววาดรูปให้แล้วกันอ่ะ
อ่าวาดรูปให้แล้วกันอือหือปากกา
มากันแบบ
อ่ะฮะ วาดรูปให้สำหรับใครที่ได้ไปนะฮะก็จะเป็นอันนี้เลยของจริงเลย Postcard จริงๆเลยเขียนไปเลยครับผมนะฮะเดี๋ยวยังไง
เขียนตอนนี้เลยนะ
ก็เราจะส่งไปให้ที่บ้านเลยนะครับใครที่ได้รับรางวัลนะครับผมอ่ะเดี๋ยวยังไงตอนนี้เราไปชมมิวสิกวิดีโอกันดีกว่านะฮะกับเพลงนี้นะครับ Postcard ไปดูกันดีกว่านะครับว่าภาพเนี่ยจะสวยจริงๆที่แบงค์พูดไว้หรือเปล่าช่วงหน้าแป้งโกะยังอยู่เราต่อแน่นอนครับ
นี่เขียนตรงนี้ส่งตรงนี้เลย
เขียนเลยฮะเขียนเลยฮะ
แค่มีเธอข้างกันตอนนี้ เขียนทุก